สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมาดามอรที่ดินสวย ที่ดินตรงนี้นะคะ เหมาะกับคนที่กำลังจะสร้างฝัน อยากได้บ้านสวนนะคะ ใกล้กรุงเทพนะคะ มีแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ มีดินดีๆ เพื่อการเพาะปลูกนะคะ มีบรรยากาศดีๆ อากาศสดชื่นนะคะ ที่นี่อยู่ไม่ไกลกรุงเทพแน่นอนค่ะ ขับรถเพียงชั่วโมงเศษๆเท่านั้นนะคะ ก็จะถึงที่นี่แล้วค่ะ ที่นี่คือคลองสามสิบ ทองหลาง อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ ห่างจากถนนสี่เลนนยสองศูนย์สองสี่นะคะ เพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และห่างจากมสวองครักษ์นะคะ เพียง สิบสี่ กิโลเมตรค่ะ เป็นไงคะ เป็นทำเลที่น่าจับจองมากๆเลยใช่ไหมคะ ของเรานะคะ มีทั้งหมด แปด โซนค่ะ ใครอยากได้ ยกแปลงละ ห้า ไร่นะคะ ติดต่อมาเลยค่ะ ในราคายกล็อตนะคะ รับรองว่าเป็นราคาที่สามารถลงทุนได้ เก็บเก็งกำไรได้ ส่งต่อเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้อย่างสบายใจมากๆเลย ที่นี่รับรองค่ะว่าลงทุนแล้วไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ใครที่อยากจะได้แปลงละหนึ่งไร่ ก็เข้ามาคุยกันค่ะ เรามีทางออกให้กับท่านนะคะ แปลงละหนึ่งไร่ ในราคาเริ่มต้นเพียงไร่ละ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ความอลังการของโครงการเราก็คือ เราจัดเต็มให้ท่านทุกอย่างจริงๆค่ะ ด้วยถนนนะคะของโครงการเรากว้างถึง แปด เมตรนะคะ แปด เมตร ลงลูกรัง ลงหินคุก อย่างดี อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ มีจุดกลับรถให้นะคะ และนอกจากนั้นนะคะ ไฟฟ้าประปาไม่ต้องกลัวค่ะ เราลงให้ ลำรางน้ำท้ายแปลงทุกแปลงนะคะ คุณจะได้บรรยากาศ ได้น้ำใช้เพื่อการเพาะปลูกนะคะ ได้บรรยากาศลำรางน้ำท้ายแปลง ยังไงก็ใครนะคะสนใจและกำลังมองหานะคะ ที่ดินราคาถูกนะคะ ใกล้กรุงเทพนะคะ และอยู่ในแหล่งท่องเที่ยว ก็ต้องติดต่อมาที่ที่ดินแบ่งขายโครงการบ้านสวนคูณรักของเรานะคะ รีบติดต่อออนเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า ห้า ห้า หก สาม แล้วเรามาพบกันที่นี่นะคะ